สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบช่องแม่ลูกพาลุยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาพร้อมเส้นเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวที่ลาดชานนะคะ ที่เมืองน้ำจางนะคะ ทุกคน คือเป็นก๋วยเตี๋ยวคือแบบชาวพม่าขายอะทุกคน ตลาดที่เนี่ยรู้สึกว่าเขาพูดพม่ากันทั้งนั้นเลย ที่น้ำจางนะคะ ทุกคน เพราะว่าวันนี้เราก็มากินกับน้องชายนะคะ ซึ่งเราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เรากินไปนิดเดียวเอง แล้วก็ค้างน้องชายยังถ้วยที่สองนะคะ ทุกคน น้องกำลังกินอันนี้คือถ้วยที่สองแล้วนะคะ น้องบอกว่าเอออร่อยดี ที่นู่นเขาอาจจะไม่ค่อยใช้น้ำส้มมากนะคะ ทุกคนส่วนมากจะเป็นมะนาวนะคะพริกหนุ่มแบบพริกหนุ่มที่เราใช้เหมือนไทยนี่อาจจะมีน้อยนะคะ ทุกคน ถ้าเขาจะทำน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูอาจจะมี แต่ว่าเขาใช้พริกขี้หนู พริกขี้หนูที่เป็นพริกเขียวแล้วก็ใหญ่ลูกใหญ่นิดนึงนะคะ โอ้โหเผ็ดจัดจ้านมาก เวลาใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่คืออร่อยอะทุกคน เนี่ยค่ะ น้องชายถ้วยที่สองแล้วค่ะ พี่ก็แอบแกล้งน้องนะคะ ทุกคน น้องก็เยี่ยม <laughs> น้องบอกว่า ยกนิ้วให้เลยนะคะ ทุกคน กินไปสองถ้วยค่ะ เพราะว่าผู้ชายอะเนาะอาจจะกินเยอะนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ไอเราก็นั่งรอไป ตอนแรกเราบอกว่าเออเราจะไม่พากย์เสียงแล้วนะคะ ทุกคนแปลว่าคนที่มากินด้วยอะคือค่อนข้างเสียงดังอยู่นะคะ มันก็ปกติของเขาแหละ แต่ว่าจะเป็นเขาจะพูดภาษาพม่าทางนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ วันนั้นเราไปกินเราก็ค่อนข้างสองคนน้องชายก็อาจจะนั่งเงียบอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน แต่ว่าคนอื่นเข้ามากินก็จ๊อกแจ๊ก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 อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็เป็นธรรมดาแหละค่ะ แต่ว่าเราก็ตัดสินใจมาพากย์เสียงเอานะคะดูน้องชายกินเหมือนอร่อยมากดูสิโอ้โหณวันนี้เราก็ขนาดมาตัดคลิปก็ย้อนดูไปวันนั้นน้องชายกินแบบอร่อยมากแซ่บแบบร้อนๆตอนเช้านะคะ อันนี้คือตอนเช้าประมาณ8 โมงกว่า แต่ว่าวันนั้นอะแดดออกไวมาก คือแดดพระอาทิตย์นี่ขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าทิชชู่ที่บ้านเรานี่ก็คือแบบว่าถ้าลึงขึ้นมาปุ๊บขี้ฝุ่นฟุ้ยฟองแบบมันเป็นขี้ฝุ่นนี่เยอะมากอะทุกคน แล้วก็ว่าทำไมมันค่อนข้าง ทิชชู่ของที่บ้านนี่ก็คือแบบยังไงบอกไม่ถูกนะคะทุกคน ขี้ฝุ่นเยอะ <laughs> เวลาเราดึงทิชชู่นะคะทุกคน ขี้ฝุ่นนี่เต็มเลยค่ะ ณ วันนี้ก็นั่งรอน้องชายไปก่อนนะคะ ให้น้องกินก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบถั่วทอดนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ถั่วทอดนะคะ จะเป็นฟักหวานอะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงอย่างเงี้ยนะคะทุกคน จะเป็นหอมแดงทอด แล้วก็มีไส้อั่วของเขาคือไก่ทอดหรืออะไร มันเยอะมากๆอะทุกคน ไอ้ที่ข้าวสีเหลืองๆนั่นเหมือนข้าวอะไรอะที่แขกเขาขาย เราก็ซื้ออันนี้มานะคะทุกคน อันนี้แต่อร่อยดี คือเป็นฟักแม้วเนี่ยนะคะทุกคน เขาก็มาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ไปจุ๊บแป้งทอด อันนี้เราก็ว่าโอเคอยู่ เพราะว่าเราเคยกินอยู่นะคะ แล้วก็ซื้อมาหนึ่งถุง แล้วก็สองคนพี่น้องก็กินอิ่มแล้วนะคะทุกคน เจริญกลับนะคะ คลิปนี้ก็ค่อนข้างนานแล้วล่ะค่ะทุกคน 1 ปีที่แล้วแล้วนะคะ เพราะว่าเราไปถ่ายตอนที่เราไปเฝ้าแม่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะทุกคน ซึ่งแม่ก็ไปผ่าตัดที่นั่นนะคะทุกคน คนที่เนี่ยอาจจะแบบว่ายังไม่ คนที่ไปถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะน้อยนะคะทุกคน เวลาเขาเห็นเราถือกล้องเงี้ย เขาก็จะมองนิดนึงนะคะทุกคน อาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ ตลาดที่เนี่ยมีของสดของแห้งของอะไรมันเยอะมากๆนะคะทุกคนนี่ แตงกวา แต่ว่าแตงกวาที่นู่นเขาไม่ได้ล้างเหมือนเมืองไทยนะคะทุกคน ไม่ได้ล้าง ไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เด็ดๆมาแล้วก็มาขายได้เลยอย่างเงี้ย เนี่ยสองคนพี่น้องก็จะซื้อแตงกวาไปจิ้มน้ำพริกกินตอนกลางวันนะคะทุกคน เขาอาจจะเก็บมาหลายวันแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะ เห็นสีขาว เห็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะทุกคน เราซื้อมาสามลูกกินไม่ได้ค่ะ ข้างในเนี่ยมันนิ่มไปหมดแล้วอะค่ะทุกคน ตอนที่เราไปเลือกเอานะคะทุกคน เราไม่รู้นะคะ ว่ามันนิ่ม ข้างในมันนิ่ม มันกินไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เราก็เอามาสามลูกนะคะทุกคน ให้น้องชายเลือกเอาสามลูกเนี่ย มะระขี้นกหรือว่าเห็ดนางฟ้าก็มีนะคะ นี่มะระขี้นกก็ลูกค่อนข้างใหญ่ มะเขือม่วงนะคะ ที่เนี่ยนี่มีน้ำเต้านะคะทุกคน ผักชีฝรั่ง พริกเงี้ย มีพริกแดงจินดา อันเนี้ยเราอยากชิมดูนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับถั่วเน่าหรืออะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน ซื้อมา แบบว่าถ้ากินตอนกลางวันไม่ได้กินค่ะ อันนี้อยากชิมนะคะทุกคน แม่ค้าก็ยัดเยียดจะให้เราชิมให้ได้ แต่เป็นมะขามป้อมนะคะทุกคน เนี่ย ตรงที่แม่ค้าจะให้เราชิมเนี่ย คือเป็นมะขามป้อม มะขามป้อมให้น้องชายชิมก่อน <laughs> ทุกคน เราเองก็ไม่กล้าชิม เป็นยังไง เราก็ถามน้องบอกว่าเป็นยังไง น้องบอกว่า เออ มันไม่ได้นะพี่ มันไม่ไหว <laughs> เราก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะทุกคน เขาบอกว่าถ้าน้องบอกว่ามันไม่อร่อยเนี่ย จะลองชิมแล้วนะคะทุกคน เราเองก็จะลองชิมเป็นมะขามป้อมนะคะทุกคน เขามาทำแบบอะไรก็ไม่รู้มันๆ อย่างนี้นะคะ ซึ่งมันเค็ม มันเค็ม รสชาติเป็นแบบไหนไม่รู้อะ ให้น้องกินไปนะคะทุกคน น้องก็แบบว่า อื้อหือ มันอาจจะเหมือนแบบว่าเราไม่เคยกินมาก่อนเงี้ยนะคะทุกคน เราก็เลยไม่ซื้อ แต่แม่ค้าก็ใจดีนะคะทุกคน ทำให้เราชิม ตักมาให้เราชิมนะคะ นี่แล้วก็แอบถ่ายกับแม่ค้า แม่ค้าก็ว่า เขาจริงเขาพูดภาษาแบบภาษาไทยใหญ่อย่างนี้ไม่ได้นะคะทุกคน เขาพูดแต่ภาษาพม่านะคะทุกคน ถ้าเราก็ เขาก็พยักหน้าเอาอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แล้วก็เกรงใจเขานะคะทุกคน เนี่ย สองคนพี่น้องก็อ่านนิสัยไม่ดีอยู่นะคะทุกคน แบบว่า เออ อาหารของเขาเราอะไม่โอเคอย่างเงี้ย แล้วก็แอบคุยกันนะคะทุกคน แต่ว่าตรงหน้าร้านเราก็ไม่ได้คุยหรอกค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ตรงที่เราชิมนั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่ไหวนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่เคยกิน แล้วซึ่งรสชาติมันก็ไม่โอเคนะคะทุกคน ถ้าคนเคยกินก็อาจจะว่าอร่อยก็ได้นะคะ เราก็เนี่ย วันนี้ก็คือ ตลาดตรงเนี้ย มันเป็นวันพระนะคะทุกคน เขาก็จะเปิดน้อยมากตรงที่ขายเสื้อผ้าเนี่ยนะคะ เปิดน้อยมากๆตรงนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ